สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิจะพาไปเที่ยวครับไปเที่ยวไปชมวัดโชติกุลสุวรรณารามครับหรือว่าเรียกว่าวัดหมูบุ่นนะครับเป็นวัดเก่าแก่เจ็ดร้อยปีมาแล้วนะครับเป็นวัดเก่าจริงๆครับสมัยก่อนนู้นครับพระเจ้ามังลายครับเจ้ามังลายเป็นเจ้าเมืองเวียงกุมกามนะครับเวียงกุมกามเก่านะเป็นเมืองเล็กๆครับแต่ว่าถูกน้ำท่วมเป็นประจำนะพระองค์ก็เลยคิดจะสร้างเมืองใหม่ครับก็เลยเสด็จประพาสมาและมาหยุดณบริเวณแถวนี้นะครับพระองค์มาถึงพระองค์ก็เห็นหมูฮะหมูที่ทุ่งหญ้าจำนวนเยอะแยะไปหมดเลยพระองค์ก็ตามเข้าไปครับตามเข้าไปพอมุดพุ่มไม้เข้าไป พับหมูไม่รู้อันตรธานหายไปไหนหมดเลยพระองค์มองเห็นบ่อน้ำอยู่หนึ่งบ่อพระองค์ก็ไปชะโงกดูครับก็เห็นครับหมูทองแช่อยู่ใน อ่างแคบๆบ่อแคบๆนะพระองค์ก็เลยเออเป็นนิมิตหมายที่ดีก็เลยสั่งให้สร้าง วัดณสถานที่แห่งนี้ครับให้ชื่อว่าวัดหมูบุ่นนะครับหมูบุ่นนี่ทางภาคเหนือเขาเรียกว่าเป็นทางที่ บุ่นแปลว่าแคบๆไงครับหมูหมูอยู่ที่แคบๆเขาเรียกว่าหมูบุ่นครับแล้วก็สร้าง เมืองเชียงใหม่ขึ้นมาครับย้ายจากเมืองเวียงกุมกามมาเป็นเมืองเชียงใหม่ครับพระองค์ก็เป็นผู้ครอง นครเมืองเชียงใหม่เป็นองค์แรกนะครับแล้วสถานที่แห่งนี้ครับก็จัดเป็นที่พักรับแขกหรือว่าเป็นที่พักผ่อนของกษัตริย์เมืองเชียงใหม่มาทั้งหมดสิบเจ็ดพระองค์นะครับบรรยากาศครับร่มรื่นมากๆเลยครับสวยครับสวยสวยจริงๆเลยครับวัดนี้ครับปล่อยรกร้างมาสักระยะหนึ่งนะครับก็เจ็ดจากเจ็ดร้อยปีเนี่ยเขาก็เคยบูรณะแล้วครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็ถูกพม่ายึดเชียงใหม่ไปก็ปล่อยให้ร้างรกร้างนะฮะจนกระทั่งถึงนี่ครับพศ หกสิบกว่าเนี่ย เจ้าวาดครับเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพครับ ท่านนิมิตเอ่อนิมิตหมายก็คือมีปรารภว่าควรจะบูรณะวัดเก่าเมืองเก่าขึ้นมานะครับก็เลยมาฮะพอดีว่าวัดนี้อยู่ตีนดอยพอดีตีนดอยพี่วุฒิก็มาโดยบังเอิญเหมือนกันนะครับพี่วุฒิมาพี่วุฒิจะเข้าไปที่น้ำตกห้วยแก้วแต่ว่าบริเวณลานจอดรถรถเต็มไปหมดเลยพี่วุฒิก็เลยเออข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งข้ามมาตรงช่องทางครับเอ่อการท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพครับก็เลยมีที่จอดรถแล้วก็เห็นวัดนี้โดยบังเอิญครับเหมือนอย่างนิมิตหมายให้พี่วุฒิเดินทางเข้ามาที่วัดนี้โดยบังเอิญเหมือนกันนะครับพี่วุฒิเข้ามาแล้วก็เห็นว่าโอ้โหวัดนี้เป็นวัดสวยครับเพิ่งบูรณะใหม่ๆเขาเพิ่งสร้างขึ้นมา จากที่เป็นวัดร้างปล่อยปละละเลยเก่าๆฮะสร้างขึ้นมาเป็นวัดใหม่ดูทันสมัยดู สวยงามครับเป็นการก่ออิฐสวยครับถ่ายรูปออกมาแล้วสวยมีเจดีย์ด้านหน้าครับสวยจริงๆเลยพี่วุฒิก็คิดถึงทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะครับก็เลยถ่ายเอามาฝากครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับให้ทุกคนได้ทราบครับว่าณสถานที่แห่งนี้ครับเป็นวัดแรกอาจจะเป็นวัดแรกๆครับที่พระเจ้าแมงมังลาย ไม่ใช่เมงมังลายเป็นผู้สร้างขึ้นมาครับเกิดจากการนิมิตขึ้นมาครับจะเกิดจากการเห็นหมูครับหมูเป็นอัศจรรย์ครับหมูทองอยู่ในบ่อน้ำเล็กๆครับก็เลยสร้างขึ้นมาครับและสถานที่แห่งนี้นะครับแล้วไปสร้างเมืองเชียงใหม่แต่ว่าเอาสถานที่แห่งนี้ครับเป็นที่พักผ่อนของพระองค์แล้วก็กษัตริย์ครับกษัตริย์เชียงใหม่มาทั้งหมดสิบเจ็ด สิบเจ็ดพระองค์นะครับ สวยครับบรรยากาศตรงนี้ร่ม